เดี๋ยวอ่ะปลาไปก้อนคนเราได้คนที่ที่อย่างเราได้
อ่าการ
ค่อยๆเอ็ดก่อน
เออ
เพราะไม่ให้มีเป็นอยู่
เนี่ยมันถือพุงมาได้
ว่าถือผูเตจี้ไปเลย
ตีแต่ยุงนะเมื่อคอยพุงเขาก่อนเถอะ
ฮะ
ยังเจ้าจะเงาปาด
ลองมาเนี่ย
เอาเอออาจารย์ละขอปาดเอาปาดให้เออครบเยอะมากทั้งนั้น
กองแข้งกองแกงวะ
เดี๋ยวกันกองแกงกองแกง
มาแล้วเดี๋ยว
ครบเดียวมาก
เรียกยังไง
มันราคาหกสิบห้าสิบเออมันก็ต้องกินสิ่งแล้วเจอพอแล้ว
เอาหน่อยตา ขออนุญาตด้วยครับเด้อถ่ายคลิป
อืม
คักๆนะตัวนี้เนาะ
อันนี้ก็หกสิบห้าคือ
มันเป็นกรรมวิธีบ้านเฮาเนาะ
อืม
สัตว์เลี้ยงเนาะเกิดมาเพื่อกินเนาะ
คาราบาว
เลี้ยงมากินแต่ว่า
เลี้ยงมากิน
ให้จะเลี้ยงมา
ชื่อโคตรเลอร์บาทนี่ไม่กระจับโคตรเลอ
เบิ่งซื่อ มือเด้อมือเด้อ
ห้าสิบห้าเอ้ยหกสิบ
ก็หกสิบกับห้าเดียวก็นี่โอแล้วเนาะ
เดี๋ยวเอาเงินนำ
เอาอีเบอร์เลือด
รวมหมด
ซ้ำเดียวละ
ตัวกอย
ได้โอนให้
มันต้องเอาก็ได้
เลือดนะได้ตัวกอยเด้
มาเอาเงินนำไอ้
เดี๋ยวมันซิ่งมาเพลงของมู
เดี๋ยวเฮา บ่มีโอนแมันบ่
มีแต่อันซื้อเหรอวะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
ได้อยู่บ่
เดี๋ยวเข้าบ้าน แต่ทวงเอาเด้อ
เอาเลือดตัวก้อนมันเอา
บ่ทวงเสียเด้
เอาตัวก้อนมันเอาได้บ่
น่ากระมัง
เลือดชื่ออยู่ของเฮา
กระมัง
ไม่ได้เลย
เอาถุงมันมาเอามาซื้อเลือดก้อนนี่บันไดนี่
นี่นี่โอเคซ้อนบ่อะไรซ้อนก็ได้เก็บไปเลยอันนี้เอาผม
ได้อยู่มีหลังก็ได้
อันนี้เอา
มาเอาเสื้อผลิตวะเรื่องเลยวะ
เทเลยบ่เทเลยค่อยสบาย
มันก้อนอยู่แล้วมันเทไปแล้วมันยาก
นี่ เอาบวงเข้าบ่ได้บ่โจกเราเข้านะ
ฟาดโคตรนั้นมีอะไรบ่
อันนี้
นี่นี่นี่ตัวนี้
เขาเจอเบบางหันเขากินเบบางหันอาจจะตักโลด
หลุดหลุดกลับ
เลือผสมเบ
เอาเธอเยอะอันนั้นเธอเยอะกอยเด้
เปาเลย
โอ้ยเบก็กินเบิดแล้ว
ผสมแล้วผสมแล้ว
เง่าโพด
กอยเลือดเห่าวะ
ขาวไหม
เง่าโพด
เมื่อนั้นแล้วมีอันนั้นสามีเนี่ยเอาทิมเลยเหมือนกัน
ตัดอีกก็ได้
ตัดอ๋อปาดอ๋อมีก็คือได้อยู่
เออ
ที่เป็นแฉลบนะบ่
เลือดเป็นอันนี้เนาะมีเป็นก้อนเนาะ
นี่
เลือดหมู
ทุบหัวเลยครับผม
เป็นไง
ได้คือเก่า
นี่แหละของเทน่ะ ไปกันซื้อแต่จะขายคันมากันตัว
อ่ะ
ไม่การละ
เกลืออยู่พุ่นก็ขั้นแล้วครับตะไคร้
มาคันตะไคร้เฮากอยเลยน้อยเอาอ่ะพ่อ
เนาะอันนี้ใส่กระมังอยู่เนี่ย
อืมออกมาแล้ว มันก็
โอ้โหโหลงเลยมัน
เออ
เท่าไรกับตัวนี้สามพันบ่
เนี่ยไปพูด
บ่แล้ว
สี่พันห้า
ใจนี้
มันได้สามพันสี่พันเลยเอาหมูเขามากับมากินซื่อๆนะ
มีวะถ้า บ่มีวะถ้าเขาขายนี่
มาแล้ว
ตัวใหญ่เอ๋บ่ได้นี่
เออสองสามพันเลยนะสองพันห้า.
อ่ายังตำนี่อะไรอะไรนี่นี่นี่พี่เอาตัวนี้ออกก่อนนี่
กระเพาะเงี้ยวบ่เนี่ย
เงี้ยวมันนี่ พวกเงี้ยวนี่โอ้
ที่ใหญ่แท้
อ๋อปิดได้ไม่ได้เตะเลย
ใหญ่แท้เนาะ
โอ้ยยังมันถือได้อาบไปเป็นล้างไม่หมดเลยฮัดเอาท่อนะฮัดเอาท่อนะปาดเอาเลยปาดเอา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 ฮัดขึ้นไปฮัด
ได้การอัด
ปาดปาดกับปาดเอา
แต่มันคือราคาเด้อ
เรื่องนิ้วมันนี่
ฮะเดี๋ยวห้องก็ห้าเอาใส่นะ
มาได้ปาดพวกนิ้วเอาก่อน ยันเตะอย่า
เพิ่มมาห้าเอาห้าเป็นเนื้อมันนะ
จับพวกนิ้วมันจับพวกนิ้วนี้
ใส่ล้างสะก่อนอย่างห้า
จับกันนิดเลยเออจับกันเดี๋ยวไปตัดเอาเลย
บอกดึกเนาะ
เฮ้ยตายนะจ๊ะ
ตอนนี้จักเหนียวเปลือกพี่ลูกโจกเนาะ
ว้ายหมูเยอะหลาย
มันมันพกบีได้หั่น
หมู
จะไปลงเทศเจ้าได้
เออโตเนี่ยโชคดีบ้านไงนี่
เออพกบีนะว่าเขียวดีแถวนั้นวะ
ดีเลยมันคือพิลึกพิโลเลย.